มาต่อกันที่คลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นสาระสำคัญสำหรับคนที่ต้องการจะลดความอ้วนแบบถาวรมากๆนะคะ คือแน่นอนถ้าคุณอยากจะลดความอ้วนถาวรอะแล้ววันหนึ่งคุณอยากจะเลิกกิน Calleaf ยี่สิบสี่ แบบเลิกแล้วไม่กินแล้วพอแล้วอะคุณต้องช่วยตัวเองด้วย คือเหมือนกับเราจะต้อง ต้องเหมือนแบบฝึกตัวเองให้ทานเป็นเวล่ำเวลา แล้วก็เหมือนหดกระเพาะให้ได้จิ๊บอะใช้เอ่อจิ๊บได้คุยกับคุณหมอท่านหนึ่งอะนะคะ แล้วเขาก็ให้ไอเดียมาว่า จิ๊บควรจะหดกระเพาะตัวเองอะให้ได้ภายใน สี่สิบห้า วัน สี่สิบห้า วันก็คือ หนึ่ง เดือนครึ่ง หดกระเพาะตัวเองเพื่อปรับ คือคนเราเนี่ยกระเพาะมันเล็กๆอะค่ะ แต่ว่าเราอะจะยัดทุกอย่างเข้าไป ยัดเข้าไปจนกระเพาะเราขยายเป็นลูกบอล แล้วพอมันขยายไปขนาดนั้นแล้ว หลังจากนั้นเราจะกลายเป็นคนที่กินอะไรก็ไม่อิ่ม กระเพาะคากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนว่ากินได้เรื่อยๆ กินมาเลย กินมาเลย กระเพาะยังไม่เต็มเลย โอ้โห ทำไมกินข้าวแล้วก็ยังกินขนมได้ต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่พอ กระเพาะเราเนี่ยถ้าเราตัดฟึบไม่กินละ ค่อยๆลดลงอ่ะ กระเพาะมันจะกลับมาหด กระเพาะเนี่ยเป็นอวัยวะที่ยืดได้หดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาหดกระเพาะ สี่สิบห้า วันยังไงกัน ก็คือว่าทานให้มันพอชั่นน้อยที่สุดอะค่ะ คือเหมือนกับว่าข้าวมื้อนึงอย่างเงี้ย ตัว Calleaf เขาจะช่วยอยู่แล้วนะคะ เวลาทานเข้าไปปุ๊บเนี่ย จากข้าวเนี่ยเราจะทานกะละมังนึงใช่ไหม สมมติแบบกะละมังนึงเลยกว่าจะอิ่มอะไรเงี้ย เราจะเหลือข้าวแค่ถ้วยเล็กๆ ไม่ใช่ว่าเราเหลือข้าวถ้วยเล็กๆ เพราะเราพยายามอย่างเดียวแต่เพราะ Calleaf จะทำให้เรากินได้แค่นั้นนะคะ คือเขาจะแบบไปทำให้ปฏิกิริยากับร่างกายเนี่ยลดอินซูลินปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกหิวน้อยลงกินเข้าไปนิดนึงเราก็จะอิ่ม เพราะว่าระบบ การเผาผลาญของเราเนี่ยมันจะ slow down ค่อยๆย่อยค่อยๆย่อยค่อยๆย่อยเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยกินแล้วมันแน่นท้องจังเลย เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอิ่มให้เราพอ นั่นหมายความว่า กระเพาะเราจะค่อยๆหดตัวลงเล็กๆ และ สี่สิบห้า วันนะคะ คือท่องเอาไว้เลยว่าอย่าอย่ากินบุฟเฟ่ต์ เพราะว่าเวลาที่เราเข้าไปในบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราจะรู้สึกว่าต้องการความคุ้มมากเลยค่ะ คือเหมือนแบบต่อให้กิน Calleaf มาฉันก็จะฝืนกินจนมันจะอ้วกออกมาอะไรเงี้ย อันนั้นคือการทำร้ายตัวเองแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการหดกระเพาะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดใจไปเลย สี่สิบห้า วันนี้ฉันจะไม่ทานบุฟเฟ่ต์นะคะ และฉันจะทานอาหารเป็นมื้อจะทานแค่ช่วงเวลาที่หิวเท่านั้น เพราะว่าเราเสียเงินให้กับ Calleaf ไปแล้วนะคะ เราจะไม่ให้ความร่วมมือเลย จะพยายามยัดต่อไปถึงแม้ว่าเราจะกินเข้าไปแล้วทรมานก็ตามไม่ได้ เราจะต้องรู้แล้วว่าอิ่ม อิ่มวางช้อนทันที ต่อให้มันเหลือข้างหน้าเยอะแค่ไหนก็ทิ้ง จิ๊บนะคะ เป็นคนที่ชอบกินน้ำหวานมากๆ คือเหมือนแบบ ต้องกินชานมไข่มุก ชาเย็น ชานมไข่มุกก็ไม่เท่าไหร่ แต่ชอบกินชาเย็นมาก แล้วจะต้องกินชาเย็นให้หมดแก้ว ตอนหลังมารู้สึกว่าน้ำหวานนะไม่ดีกับตัวจิ๊บ ไม่ใช่แค่เรื่องลดหุ่น แต่ว่าจิ๊บมีโอกาสเป็นเบาหวานสูงมาก เราควรจะแบบ เราดูดน้ำตาลเข้าไปเราก็ไม่ควรแล้วอะไรเงี้ย จิ๊บก็อยากกินมากๆ จิ๊บก็จะซื้อเอ่อชาเย็นมาดูดเลย แล้วถ้าเพื่อนอยู่ด้วย จิ๊บก็จะบอกเพื่อนว่าไม่ต้องซื้อนะ เดี๋ยวกินต่อกันไปเลย พอดูดเสร็จเราก็แบบเหมือนอะถ้าเพื่อนไม่กินเราจะกินข้างถังขยะเลยค่ะพอกินเราดูดปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ดูดให้หาแบบ เหมือนเอาให้อิ่มนะคะเราดูดให้เราหายอยากจิ๊บจะกินแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแก้วจิ๊บจะโยนลงถังขยะปุ้มไปเลยตัดใจทิ้งไปเลยนะคะคือจิ๊บจะบอกว่าจิ๊บยังกินทุกอย่างที่จิ๊บอยากกินทุกวันนะคะเพราะว่าจิ๊บไม่ใช่กะไม่ใช่คนลดน้ำหนักแบบสายคลีนเป็นคนลดน้ำหนักแบบกินคลีนไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จิ๊บจะยังกินอาหารปกติแต่จิ๊บลดการกินลงคือเหมือนอิ่มปุ๊บหยุดอิ่มปุ๊บหยุดอิ่มปุ๊บหยุดคือจะไม่กินแบบเยอะๆอีกแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้คือพอพอเราหยุดกินเรากินพอชั่นเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือกระเพาะเราเล็กลงพอกระเพาะเราเล็กลงเสร็จเอ่อวันที่หกสิบเพื่อนดันชวนไปกินบุฟเฟ่โอ้โหเดี๋ยววันนี้นะจะต้องกินให้คุ้มเลยสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะปรากฏว่ากินไม่ได้ค่ะกินปุ๊บเนี่ย มันจะอ้วกเพราะว่ากระเพาะเราเล็กลงแล้วแต่เราอยากตะกะเหมือนเดิมนึกออกใช่ไหมคะกินเข้าไปปุ๊บจะอ้วกค่ะคือเราก็รู้สึกแล้วเฮ้ยอันเนี้ยคือกินไม่ได้เกินเกินความจำเป็นของร่างกายหลังจากนั้นก็จะค่อยๆระวังตัวเองจิ๊บเชื่อว่าทุกคนน่ะพอได้หุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วอ่ะจะระวังตัวเองว่าเออเราไม่ควรแบบกินแบบอย่างเดิมอีกนะเพื่อให้กลับไปอยู่จุดเดิมเพราะฉะนั้นจิ๊บถึงบอกว่า Calleaf เนี่ยเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งแต่ตัวช่วยที่สองเราต้องแบบพยายามด้วยตัวเองด้วยพยายามด้วยตัวเองคืออย่ายัดมันเข้าไปเพราะว่าวิตามินมันทำให้เราหิวน้อยแล้วอย่ายัดหดกระเพาะตัวเองให้ได้ในสี่สิบห้าวันนะคะหลังจากนั้นคุณจะลดความอ้วนได้ถาวรถ้าคุณรู้จักว่าแบบกินให้มันแบบพอดีกับร่างกายละไม่ใช่กินเอาคุ้มไม่ได้กินเอาแบบโอ้เพื่อนหารแล้วหารไปตั้งคนละห้าร้อยกินไม่คุ้มเลยอันนี้คือต้องตัดทิ้งคือกินแค่พอแบบอิ่มอิ่มแล้วคือหยุดเพราะว่าร่างกายต้องการแค่นั้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอกระเพาะเราหดได้นะคะยังไงเราก็ไม่มีวันกลับมาอ้วนได้เพราะว่าเราจะรู้สึกเลยว่าเรากินเกินโควต้าที่เราต้องกินไม่ได้มันจะอ้วกจริงๆมันแบบมันทรมานจิ๊บเป็นอยู่คือบางทีก็ยังแบบติดนิสัยแบบตะกะอยากกินเยอะๆอยู่นะคะยัดยัดเข้าไปทีไรก็คือนอนไม่ได้อึดอัดเดินไม่ได้แบบ คือไม่อยากลุกทำอะไรเลยอยากนั่งแบบนั่งผึ่งๆไปเลยแบบขยับตัวไม่ไหวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยค่ะว่ากุญแจสำคัญในการลดความอ้วนถาวรคือคุณต้องหดกระเพาะตัวเองให้ได้นะคะหดกระเพาะตัวเองให้ได้อาทิตย์หนึ่งสองเอ่ออาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งไม่พอนะคะกลไกการหดกระเพาะอยู่ที่สี่สิบห้าวันอันนี้เป็นกุญแจสำคัญในการลดหุ่นค่ะ